สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเมียอุ้มท้อง8เดือนเปิดโรงแรมจับชู้ผัวเล่นเมียน้อยแถมไม่ใช่คนแรกแต่เป็นคนที่5เมื่อวันที่2มีนาคมเว็บไซต์ต่างประเทศเผยว่าเมื่อเร็วๆนี้มีคลิปวิดีโอเหตุการณ์จับชู้ในประเทศมาเลเซียถูกแชร์เป็นไวรัลสร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนบนโลกออนไลน์โดยหญิงภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์รายหนึ่งอุ้มท้องของเธอบุกเข้าไปที่โรงแรมเพื่อเผชิญหน้ากับสามีที่กำลังนอกใจแอบระเริงรักอยู่กับเมียน้อยซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกหรือแค่ 2-3 ครั้งจากคลิปวิดีโอที่ถูกนำมาเผยแพร่แสดงให้เห็นว่าภรรยาเปิดประตูเข้าไปเจอสามีของเธออยู่กับชู้รักของเขาเธอชี้หน้าด่าเขาด้วยความโกรธแค้นพร้อมทั้งแฉพฤติกรรมของเขาโดยเธอจับได้ว่าเขาโกหกบอกว่าจะไปดื่มกับเพื่อนแต่ความจริงแล้วกลับพาผู้หญิงไปกินหม้อไฟที่ไหตีเหลาและพากันมาต่อที่โรงแรมนี้เธอยังมีคลิปหลักฐานตอนที่ทั้งสองคนควงกันขึ้นมาเช็คอินด้วยภรรยาชี้นิ้วไปที่สามีด้วยความโมโหซึ่งเขาก็สวนกลับทันทีว่าอย่ามาโดนตัวฉันฝ่ายภรรยาได้ยินดังนั้นจึงหันไปพูดกับชู้รักของสามีว่าฉันอยู่กับเขามา5 ปีแล้วคุณไม่ใช่คนแรกหรอกนะคุณเป็นผู้หญิงคนที่5ที่ฉันจับได้ว่าเขาไปอยู่ด้วยคุณรู้หรือเปล่าหรือคุณไม่รังเกียจแต่แค่อยากจะสนุกกับเขาทางสามีตกใจที่โดนแฉอย่างน่าอายจึงรีบออกตัวปฏิเสธทันทีว่าเธอไม่รู้อะไรเลยฉันแค่มาเล่นขำๆกับเธอโดยรายงานเผยว่าภรรยารายนี้คบหากับสามีมา5 ปีแต่เพิ่งจะแต่งงานได้เพียง3 เดือนปัจจุบันกำลังตั้งท้องได้8 เดือนที่ผ่านมาเธอจับได้ว่าเขานอกใจมาหลายครั้งรวมครั้งล่าสุดนี้เป็นครั้งที่5แล้วโดยขณะนี้คู่สามีภรรยากำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการหย่าร้างแต่ยังไม่มีการลงนามในเอกสารใดๆขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ